มีเจ้าของหรือเปล่า สวยดี จะเอามาเลี้ยงปลา นี่นะคะ ให้ดูกระถาง กระถางมีดินค่ะ อันนี้ดินนะคะ เนี่ยดิน นี่คือดินที่ผสมไว้แล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้ปลูก ดิน ที่ผสมไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้ปลูก ผสมไว้ก็จะมี ดินนะคะ ที่ผสมไว้ก็จะมี ใบไม้ แล้วก็ขุยมะพร้าว แล้วก็จะมีดินผสม อันนี้ รากใหญ่มากหัวใหญ่ ขอบคุณสติกเกอร์สู้ๆค่ะคุณยายลา วันนี้ไปคอมเมนต์ยายทุมไม่ได้เลย อ้าวเป็นอะไร ทำไมถึงคอมเมนต์ไม่ได้เป็นเพราะอะไรคะ เป็นอะไรทำไมคอมเมนต์ไม่ได้ นายลาเป็นอะไรอ่ะ ต้นไม้ดอกไม้ บรรยากาศสวยงาม ขอบคุณค่ะคุณยายลา เอ้าทำไมคอมเมนต์พี่ทุมไม่ได้เป็นเพราะอะไร เอ๊ะแปลกจังเลย ปกติเราก็คุยกันทุกวันเนาะ ยายทุ่มก็ ไปคอมเมนต์ คนอื่นไม่ได้ เฮ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ มันเป็นตั้งแต่ตอนไหนแล้วอะ คือเมื่อเช้าก็คุยกันอยู่ เมื่อเช้าเราก็เข้าไปบ้านยายทุมอยู่นะ ตอนเช้าเราก็เข้าไปบ้านยายทุมอยู่ ลองรจนา สวัสดี อ๋อ น้องรจนา สวัสดีพี่สุนันท์สุนันท์ใช่ไหมคะ พี่สุนันท์ต้องใส่แว่น น้องต้องใส่แว่นนะคะ ไม่งั้นมองไม่เห็น จะไม่เห็นตัวหนังสือค่ะ เดี๋ยวปลูกต้นไม้ก่อนนะคะ ขออนุญาตปลูกต้นไม้ก่อนเด้อ ทำไมไปคอมเมนต์คนอื่นไม่ได้เอ้ยแปลกจัง แปลกๆเนาะเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังบ้านเนาะ พี่สุนันท์สวัสดีค่ะจากคุณยายลานะคะ เดี๋ยวขอปลูกต้นไม้ก่อนตัดแต่งก่อนนะคะ แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวต้องตัดก้นมันทิ้งก่อนค่ะ ตัดนี่ก่อน เราก็ว่าอายุนี้ไม่เห็นยายทุมอ่ะ อันนี้หัวค่ะ เราจะไม่ทิ้งนะคะอันนี้เราจะไปชำไว้ อันนี้เราจะเอาไปชำไว้เราจะไม่ทิ้ง น้องลาสวัสดีค่ะ จะได้ปลูกไหมเนี่ยต้นไม้อ่ะจะเสร็จไหมเนี่ย อันนี้ตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะเนี่ยพี่สุเสร็จแล้วค่ะ สวยปะ ไม่ใช่คนนะคะ ต้นไม้ต้นไม้ สวยไหมเนี่ย ตัดแต่งเสร็จแล้ว ตัดแต่งเสร็จแล้วเนี่ย จะได้ปลูกไหมเนี่ย คุยอยู่เนี่ย อันนี้มันใหญ่ไปอ่ะ แล้วฝากระถางนี้มันใหญ่ อันนี้ใบเสียเราก็จะตัดออกนะคะ มีลมบนไหมคะพี่ลา พี่ลามีลมบนไหม ของรถมีลมบนไหม ไม่มีเลย มีลมบนเลย มีแต่เรากันอยู่3คนเนี่ยนะ โอ้ยเนาะ